เช้าวันใหม่ เด็กชายชิคโต้เปิดร้านแล้วพบว่ากล้วยฉาบในร้านหายไป
เอ๊ะ ขนมของเราหายไปไหน
เขาหันไปเห็นรอยเท้าขนาดเล็กแปะอยู่ที่เคาน์เตอร์ ชิคโต้เขาเดินตามรอยเท้าไปจนถึงพุ่มไม้หน้าร้าน แต่จู่ๆพุ่มไม้ก็สั่นเบาๆ
มีตัวอะไรอยู่ในพุ่มไม้ จะใช่คนร้ายที่ขโมยขนมเราไปไหม
ทันใดนั้น ลูกแมวจรก็โผล่ออกมา ลูกแมวผอมตัวเปียกปอน เปื้อนดินน่าสงสารมองชิคโต้ด้วยสายตาอ้อน ด้วยความสงสารชิคโต้เลยอาบน้ำทำความสะอาดให้เจ้าแมว
ถ้านายไม่มีบ้านก็มาอยู่กับฉันสิ
จากนั้นชิคโต้เขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะรับเลี้ยงเจ้าแมวส้ม เพียงไม่นานด้วยความน่ารักของเจ้าส้ม ลูกค้าก็เอ็นดูในความน่ารักของมัน และเจ้าส้มก็เป็นที่รักของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ